พร้อมนะคะ
โอเค
ข้อที่1เพิ่ม3 7
เพิ่มเจ็ดไม่พอเพิ่มเจ็ดกองเจ็ดคือสองเพิ่มสาม
6
เพิ่มหก
2
เพิ่มสอง
เซต0ตอบค่ะ
หนึ่งแปด
18ถูกต้องค่ะที่วางมือซ้ายจับลูกชิดไว้ด้วยลูกเซต0ออกด้วยนะคะต่อไปเพิ่ม4
เพิ่มสี่
8
เพิ่มแปดไม่พอเพิ่มเจ็ดกับแปดคือสองสามเรื่องสามเจ็ดเพิ่มสี่ไม่พอเพิ่มเจ็ดกับสี่คือหนึ่ง
4 1เซต0ตอบค่ะ
หนึ่งเจ็ด
17ถูกต้องค่ะข้อต่อไปเพิ่ม4
เพิ่มสี่
9
เพิ่มเก้าไม่พอเพิ่มหกเก้าคือหนึ่งเริ่มใส่
9
เพิ่มเก้าเพิ่มเจ็ดกับเก้าคือหนึ่งเดี๋ยวจะ
6
เพิ่มหก
เซต0ตอบค่ะ
สองแปด
28ถูกต้องค่ะเก่งมาก